สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้อยๆสวนน้อยร้อยอย่าง วันนี้ผมจะพาทุกคนมา รีวิวกล่องสุ่มต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ กล่องไม้ใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้จะมีต้นอะไรกันบ้างนะครับ ผมจะได้ต้นอะไรบ้าง นะครับ จริงๆแล้วผมก็ยังไม่รู้นะครับ ก็จะรู้พร้อมๆกับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เปิดมาก็เนี่ยครับ ขอบคุณค่ะ เขามีโน้ตอะไรมา เดี๋ยวลองอ่านโน้ตเขาดูนะครับ เขาบอกว่าขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว รบกวนรีวิวสินค้าให้ด้วย สินค้าให้แม่ค้าด้วยนะคะ หากต้นไม้มีปัญหาชำรุด จากการขนส่ง ลูกค้าสามารถทักแชททางร้านได้เลยค่ะ ทางร้านจะส่งต้นไม้ให้ใหม่ นี่ เนี่ยครับ เขาก็รับประกันด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าต้นไม้มีปัญหานะครับ เขาก็จะส่งต้นใหม่มาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ นี่ครับข้างใน เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละต้นนะครับทุกคน นี่ครับต้นแรก เรามาดูว่าต้นอะไรนะครับ โอ้โหเขาแพ็คมาดีมากเลยครับทุกคน นี่ ว้าว สวยมากเลยครับ นี่ ครับต้นแรกที่เราได้นะครับ ก็เป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ เนี่ยครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เขาแพ็คมาดีมากครับ เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปครับทุกคน นี่ครับ ก็เหลืออีกประมาณสามต้นนะครับ นี่ ท่านท่าน ว้าว สวยมากเลยครับ เนี่ยครับ สวยถูกใจมากๆนะครับ นี่ครับ ครับต้นที่สองที่เราได้นะครับทุกคนเป็นต้นสายรุ้งนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีหลายๆสี ตอนนี้เราได้สองต้นแล้วนะครับ เป็นช้อนเงินช้อนทองกับสายรุ้ง นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อครับ ครับ ต่อกันที่ต้นถัดไปนะครับ นี่ มาแล้วครับทุกคน นี่ เขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับ ไม่มีเหี่ยวไม่มีช้ำเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ เนี่ยครับ สามต้นแล้วนะครับ ครับผมต้นที่สามที่เราได้นะครับ ก็เป็นต้นเศรษฐีแพทองนะครับ นี่ครับ เศรษฐีแพทองนะครับ ตอนนี้เราก็ มีสามต้นแล้วนะครับ มีเศรษฐีแพทองนะครับ ต้นสายรุ้ง แล้วก็ต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่ครับ สามต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแกะต้นถัดไปครับ ต้นที่สี่แล้วนะครับทุกคน ต้นสุดท้ายนะครับ เรามีกันสี่ต้น นี่ครับ ก็สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะครับ ต้นที่สี่ที่เราได้นะครับทุกคนเป็นต้นพลูงาช้างนะครับ พลูงาช้างครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบทั้งสี่ต้นแล้วนะครับ แกะครบทั้งสี่ต้นแล้วนะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับทุกคน กระถางเล็กๆนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ครบทั้งสี่กระถางแล้วนะครับ สำหรับราคานะครับ กล่องสุ่มที่ผมซื้อมานะครับ เราได้ทั้งสี่ต้นนี้นะครับ กล่องละ แปดสิบห้า บาทนะครับ ทั้งสี่ต้นนี้นะครับ ที่ผมได้มานี่ก็คือราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับทุกคน ราคาก็จับต้องได้นะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับว่าเราจะได้ต้นไม้อะไรนะครับ นี่ครับ แปดสิบห้า บาท ไม่แพงนะครับ โอเคครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมก็พาทุกคนชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ